ขายฉากโรแมนติกแสนสวยที่ประเทศญี่ปุ่นกันไปแล้วล่าสุดพระเอกเคนภูมิภูมิ ขออวดฉากบู๊สุดเท่กับรุ่นพี่ต่ายณัฐพลในการแข่งขันประลองเคนโดในละครกลกิโมโนบ้างค่ะ ซึ่งค่ายบรอดคาสต์จัดหนัก รับเชิญนักกีฬาเคนโดทีมชาติมาสอนทั้งคู่ พร้อมร่วมเข้าฉากกับนักแสดงเอ็กซ์ตร้ากว่า สองร้อย ชีวิต เป็นฉากเปิดตัวพระเอกที่แข็งแรงยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ โดยเคนกับต่ายเป็นสองตระกูลที่เป็นศัตรูกัน งานนี้นอกจากขับเคี่ยวกันในจอแล้ว ทั้งคู่ยังแอคหล่อแข่งกันนอกจอสุดฤทธิ์พระเอกเคนเคยเรียนกับเทพเคนโดที่ญี่ปุ่นมาแล้ว ส่วนต่ายบ้าพลังเอาจริงเอาจังกับครูทีมชาติไทย ถึงขั้นขอเบอร์โทรส่วนตัวเพื่อตามไปเรียนรอบนอก แค่เปิดตัวยังฮึกเหิมกันขนาดนี้ ถึงฉากประลองของทั้งคู่เมื่อไหร่ รับรองว่ามันไม้เคนโดทะลุออกจากจอแน่ค่ะ
สนุกเนาะเหมือนเป็นเป็นอะไรที่แบบพวกเราไม่เคยทำมาก่อนแล้ว
มันมันมัน ปกติเคยไปซ้อมแล้ว แต่ว่าใส่ชุดธรรมดาก็ยังแบบไม่อินมาก แต่พอใส่เสื้อแบบเต็มอะไรเงี้ยเออแล้วก็อยากตีเลย
เต็มอยากตีขึ้นมาทันที โอ้โห
อันนี้เขาได้แต้มนะเมื่อกี้
ตื่นเต้น คือตื่นเต้นกลัวมากกลัวมากคือแบบโอ้ตั้งรับตั้งรับรอพี่ต่ายตีมา
เออ รอจังหวะเลยคันนี้เขามันแบบไม่ปล่อยสักดอก
รอจังหวะรอจังหวะ
พอเราจู่โจมปุ๊บแบบปุ๊บอ่านอกรอบนอกรอบ
มันตื่นเต้นนะ ตื่นเต้น
มันดีมันดีครับ ฝากติดตามกลกิโมโนด้วยนะครับซีนนี้เจ๋งๆครับ